สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันอาจารย์ป้อมค่ะ
ผมอาจารย์บอลครับ เราสองคนมาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับ
ค่ะสืบเนื่องจากปัญหาน้ำท่วมซึ่งเป็นปัญหาสำคัญนะคะในปัจจุบันนะคะ ทางมหาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีเนี่ยค่ะ ก็มี ข้อคิดนะคะในการที่จะช่วยให้คนที่ประสบปัญหาน้ำท่วมนะคะได้สามารถที่จะเข้าบ้านหลังน้ำท่วมได้อย่างปลอดภัยนะคะ อันดับแรกที่เราอยากจะให้นะทุกคนนะได้สำรวจก็คือสำรวจความปลอดภัยเกี่ยวกับทางด้านไฟฟ้านะคะ อันดับ2ก็เปิดประตูหน้าต่างนะคะทั้งหมดนะคะเพื่อให้บ้านเนี่ยนะคะมีอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ อันดับ3ก็คือขอให้สำรวจดูนะคะว่าภายในบ้านของท่านเนี่ยมีงูเงี้ยวเขี้ยวขอหรือสัตว์ร้ายอยู่หรือเปล่านะคะ และนอกจากนั้นปัญหาอีกอันหนึ่งนะคะที่เราอยากจะให้ทุกคนให้ความสำคัญก็คือเรื่องปัญหาของเรื่องเชื้อรานะคะ วันนี้ทางมหาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีเนี่ยได้พัฒนาน้ำยากำจัดเชื้อราและเชื้อโรคนะคะชื่อราอะเวนะคะ
สำหรับน้ำยาฆ่าเชื้อราราอะเวที่เราผลิตและพัฒนาขึ้นเนี่ยนะครับ จะประกอบด้วยส่วนประกอบหลักๆ 2 ส่วนก็คือครับ 1 สารที่เราเรียกว่าโซเดียมไฮโปคลอไรต์นะครับผม
ค่ะหรือสารฟอกขาวนะคะ
หลายๆคนฟังดูอาจจะงงเอ๊ะสารอะไร
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นส่วนประกอบของสารฟอกขาวที่ใช้ในครัวเรือนนั่นเองนะอีกส่วนประกอบหลักอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือสารลดแรงตึงผิวนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเจ้าสารลดแรงตึงผิวเนี่ยนะครับ มันจะมีคุณสมบัติที่สำคัญเลยคือ1เนี่ย สามารถช่วยกำจัดคราบสกปรกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคราบดินโคลนหรือว่าคราบน้ำมันที่เกิดจากน้ำท่วมนะครับผม
ค่ะ
อีกคุณสมบัติหนึ่งที่สำคัญคือเนี่ยมันสามารถทำให้เกิดฟอง
ค่ะ
และนอกจากนี้นะครับมันยังสามารถที่จะช่วยฆ่าเชื้อโรคได้ด้วย
ค่ะ ค่ะและนอกจากนั้นสารเกิดฟองเนี่ยนะคะมันก็ยังสามารถที่จะทำให้กรอบของเชื้อราที่เข้าสปอร์แล้วอ่อนนุ่มทำให้สารฟอกขาวเหล่านี้นะคะเข้าไปฆ่าเชื้อราได้ดีขึ้นค่ะ
1. สวมเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวและสวมรองเท้าที่ปิดร่างกายมิดชิด 2. สวมถุงมือยางสำหรับทำความสะอาดบ้านชนิดหนา และ 3. สวมหน้ากากปิดจมูกหรือหน้ากากชนิด N95 เพื่อป้องกันอันตรายจากฝุ่นหรือเชื้อโรครวมทั้งเชื้อราที่อาจฟุ้งกระจายอยู่ภายในบ้าน 1. สวมถุงมือยางชนิดหนาและสวมหน้ากากปิดจมูกก่อนทำงาน 2. ทำความสะอาดพื้นหรือผนังโดยการขัดและล้างด้วยน้ำสบู่หรือผงซักฟอกเพื่อกำจัดสิ่งสกปรกออก 3. เทน้ำยากำจัดเชื้อราและเชื้อโรคใส่ในขันหรือภาชนะพลาสติกใช้ผ้าหรือฟองน้ำชุบน้ำยากำจัดเชื้อราและเชื้อโรคให้ชุ่มโดยระวังไม่ให้เชื้อราฟุ้งกระจายและให้เช็ดไปในทางเดียวกันทั้งนี้เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อราลุกลามไปยังบริเวณอื่น 4. เช็ดให้ทั่วบริเวณที่ต้องการทำความสะอาดและไม่ควรนำผ้าที่เช็ดแล้วกลับมาใช้ใหม่ 5. เปลี่ยนน้ำยาชุดใหม่เมื่อน้ำยาชุดแรกสกปรก 6. สเปรย์หรือใช้ผ้าหรือฟองน้ำชุบกำจัดเชื้อราและเชื้อโรคให้ชุ่มเพื่อเช็ดเชื้อราและเชื้อโรคที่หลงเหลือบนผนังหรือพื้นอีกครั้งหนึ่ง ทิ้งน้ำยาให้ชุ่มบนผนังและพื้นประมาณ 10-15 นาที 7. เช็ดหรือสเปรย์ซ้ำอาทิตย์ละครั้งต่ออีก 1-3 อาทิตย์เพื่อให้มั่นใจว่าผนังหรือพื้นปราศจากเชื้อราและเชื้อโรคจริง ไม่ควรทาสีบนพื้นหรือผนังควรทิ้งผนังให้แห้ง 3-4 อาทิตย์ก่อนทาสี ครับอย่างไรก็ตามนะครับสารเคมีทุกชนิดล้วนมีอันตรายทั้งสิ้นนะครับหากเราใช้โดยไม่ถูกวิธีนะครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการแก้พิษเบื้องต้นจากน้ำยาราอะเวนะครับผมหากถูกผิวหนังให้ล้างออกด้วยน้ำสะอาดจำนวนมากๆ 2. หากเปื้อนเสื้อผ้าให้รีบถอดออกแล้วล้างร่างกายด้วยน้ำและสบู่ทุกครั้ง 3. หากเข้าตาให้รีบล้างออกด้วยน้ำสะอาดปริมาณมากๆแล้วไปพบแพทย์ 4. หากกลืนกินห้ามทำให้อาเจียนให้ดื่มน้ำสะอาดหรือนมปริมาณมากๆแล้วรีบนำผู้ป่วยส่งแพทย์ทันทีพร้อมภาชนะบรรจุและฉลากครับ
ค่ะหลังจากที่ทุกท่านได้ทราบข้อมูลถึงเรื่องของส่วนประกอบของน้ำยาฆ่าเชื้อราและเชื้อโรคราเวรวมทั้งขั้นตอนการปฏิบัตินะคะเพื่อให้สามารถกำจัดเชื้อราได้หมดไปแล้วนะคะก็ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการน้ำยาราเวเนี่ยค่ะก็อยากจะได้นี่อาจารย์บอลนะคะสามารถติดต่อได้ที่ไหนคะ
ครับผมสำหรับผู้ชมที่สนใจนะครับอยากจะติดต่อใช้น้ำยาราอะเวไปเพื่อฆ่าเชื้อราในบ้านของตัวเองครับหลังน้ำท่วมเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ 4709999 ครับหรือที่เว็บไซต์ครับ aff.kmutt.ac.th ครับผม
ค่ะเราทั้งสองคนก็หวังว่านะคะผู้ที่ประสบปัญหาเรื่องของเชื้อราหลังน้ำท่วมก็สามารถที่จะใช้น้ำยาราเวของทางมหาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ไปแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ ให้บ้านกลับมานะคะเหมือนเดิมนะคะ ด้วยความขอบคุณจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ